ช่วงนี้หุ้นตก หลายคนคงรู้สึกเครียด ผิดหวังและไม่มีเวลา บางคนถึงกับนอนไม่หลับ แบบนี้ไม่ดีแน่ เพราะอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพตามมาได้ หากคุณต้องการลงทุนระยะยาวสไตล์ซาวาคามิ ขอแนะนำกองทุนรวมผสมซาวาคามิและสมัคร DCA กับเรา เท่ากับโอกาสได้รับผลตอบแทน เพราะลงทุนขั้นต่ำ 1,000 บาทต่อเดือนอย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องจับจังหวะของราคาหลักทรัพย์ ไม่ต้องติดตามข่าวสารตลาดหุ้นตลอดเวลา ลดความผันผวนของราคาที่อาจสูงเกินไป ลงทุนอัตโนมัติได้ เพื่อลดความเสี่ยงจากการลงทุนเป็นก้อน หากลงทุนผิดจังหวะอาจทำให้พอร์ตของเราติดลบได้มาก จะได้มีเวลาส่วนตัว เพื่อสร้างโอกาสเติบโตฐานะการเงิน เพราะการได้มีเวลาให้กับตัวเองและครอบครัว คือสิ่งสำคัญอย่างยิ่งกับการลงทุน DCA กับสวาคามิวันนี้ เพื่อสร้างโอกาสเติบโตอย่างยั่งยืน เลือกลงทุนได้ง่ายๆกับกองทุนรวมผสม SW เน้นการลงทุนหุ้นในประเทศมีปัจจัยพื้นฐานดี คาดว่าจะมีการเติบโตในอนาคต โดยคำนึงถึงสภาวะทางเศรษฐกิจและสังคมในระยะยาวประกอบ DCA ขั้นต่ำเพียง 1,000 บาททุกเดือนเพื่อโอกาสรับผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว กองทุนรวมนี้มีลักษณะเฉพาะและความเสี่ยงเฉพาะ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงของกองทุนรวมก่อนตัดสินใจลงทุน สอบถามข้อมูลกองทุนรวมและการบริการได้ทุกช่องทางออนไลน์ของบลจ.สวาคามิประเทศไทย หรือโทร 02 081 0525